ปัญหาของผมก็คือเจ้าตัวนี้ครับเพื่อนๆฮะเขาเรียกมันว่า wastegate นะเพื่อนๆฮะของผมมันเกิดจากสาเหตุที่ว่า ความร้อนขึ้นนะของรถเกี่ยว สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเจฟูโซ่นะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ผมมี trick เล็กๆน้อยๆนะสำหรับคนที่ มีปัญหาสำหรับเครื่องยนต์ของผมเป็นเครื่องยนต์ JO84 นะเพื่อนๆฮะเป็นของรถเกี่ยวนะนี่ฮะเจ้าตัวปัญหาของผมก็คือเจ้าตัวนี้ครับเพื่อนๆฮะเขาเรียกมันว่า wastegate นะเพื่อนๆฮะของผมมันเกิดจากสาเหตุที่ว่า ความร้อนขึ้นนะของรถเกี่ยวผมเนี่ยฮะคือผมไปฟิตเครื่องมาใหม่ คือรถผมไม่เคยปล่อยให้น้ำแห้งเลยเพื่อนๆครับแต่ทีนี้ตอนเราเปิด ฝาสูบออกมาฮะปรากฏว่า ปอกกับลูกสูบนะฮะมีรอยแตก ก็คือมันเกิดจากตัวนี้ฮะเพื่อนๆฮะ ก็คือว่าบูทมันเกินนะก็คือว่า wastegate มันไม่ยอมเปิดเทอร์โบออกฮะคือความร้อนมันสะสมครับเพื่อนๆครับมันจะทำให้ความร้อนรถเกี่ยวนะฮะมันขึ้นนะฮะผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรแต่แรกผมก็หาไม่เจอครับจนผม นี่ฮะจากตัวเล็กๆแค่นี้ฮะมันจะทำให้เครื่องยนต์เพื่อนๆฮะ กำลังรถฮะมันจะมีเยอะนะครับมันจะ ขึ้นเลยละกำลังฮะไม่ตกเลยแต่ว่า ผลที่ได้ตามมาตามหลังก็คือเครื่องยนต์ของเราอาจจะเกิดความเสียหายนะเพื่อนฮะนี่ครับของผมก็ได้ทำการแปลงขาใหม่นะเพื่อนฮะ นี่ของเดิมของเขาเป็นของ JO84 นะผมตัดขาออกแล้วก็พอดีว่าผมมีเทอร์โบของไอ้ ฟูโซ่นะของไอ้หลงอยู่ฮะอีกลูกหนึ่งผมเลยเอา wastegate ของไอ้หลงไปใส่นี่ครับ ผมทำการแปลงขาใหม่เดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูฮะ เนี่ยเพื่อนฮะไม่รู้ว่าจะเห็นหรือเปล่า นู่นครับผมแปลงขาใหม่ฮะอยู่ด้านในนู้น คือผมจะใส่นี่ฮะ มันเป็นของ เฉินหลงนะเพื่อนฮะนู่นฮะเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ฮะตัวเจ้าปัญหานะคือผมหาต้นตอว่าความร้อนขึ้น มันมาจากตรงไหนฮะจนผม ได้ลองเช็คนะปรากฏว่าผมเอาลมเป่าดูเพื่อนๆฮะ เอาลมเป่าตัวนี้ฮะตัวเจ้า wastegate นะครับเพื่อนๆครับเนี่ยฮะผมเอาลมเป่าเข้าด้านนี้ครับนี่ คือปรากฏว่าแกนตัวนี้ฮะมันไม่ทำงานเพื่อนๆ เพราะปัญหาตัวนี้ฮะตัวเดียวฮะมันทำให้ความร้อนขึ้น พอลมมันเป่าเข้ามาปุ๊บลมมันออกตรงนี้หมดเลยครับเพื่อนๆครับเพราะว่ามันเกิดจาก ไฟมันเคยไหม้นะของผมนะฮะไฟมันเคยลุกช่วงบริเวณท้ายเครื่องนะฮะ ไฟมันลุกทีนี้ ตัวเจ้า wastegate เนี่ยอาจจะ มีปัญหาข้างในอาจน่าจะเสียแล้วนะเพื่อนๆฮะ ผมก็เลยลองทดสอบดูนะผมเลยเอาของฟูโซ่มาใส่เพื่อนๆครับ นี่ฮะมันก็ใช้งานปกติจากความร้อนที่เคยขึ้นนะมันก็หายเลยครับเพื่อนๆครับ นี่ฮะจากตัวนี้ตัวเดียวนะที่ว่าเทอร์โบ เนี่ยครับมันมีผลนะเพื่อนฮะตัวแค่นี้หากว่า ผมให้ความรู้ผิดพลาดยังไงก็ แนะนำได้นะเนี่ยฮะแต่ผมได้ทดลองแล้วว่าเนี่ยมันเกิดจากตัวนี้ตัวเดียวฮะตัว wastegate เนี่ยฮะ มันทำให้เครื่องยนต์เราร้อน นะครับ ก็คือว่าจากเดิมความร้อนมันอยู่ที่ประมาณ 80-90 นะมันลดลงมาจริงครับเพื่อนๆนะอยู่ที่ประมาณ 60นี่ครับ ก็คือตอนเครื่องยนต์เราทำงานนะตอนมันเบ่งฮะ คือตอนมันทำงานเพื่อนๆนะเครื่องยนต์มันเบ่งแล้วทีเนี้ย บูทมันเกินนะคือ wastegate เนี่ยมันไม่ยอมปล่อย ไอเสียทิ้งครับมันมีเท่าไหร่มันดันส่งเข้าไปหมดเลยเพื่อนๆนะ บางคนเขาบอกว่ามันไม่ดันถึงกับท่อแตกเหรอนี่ฮะพอดีว่าท่อนี่ครับที่มันดันกลับมันเป็นเหล็ก เราไม่รู้เลยเพราะว่าผมไม่ได้ใส่เกจวัดบูทนะผมไม่รู้เลยว่าบูทผมมันอยู่ที่เท่าไหร่ตอนแรกอะผมไม่รู้เลย คือผมได้มาทดลองเปลี่ยน wastegate ใหม่ก็คือจบฮะเพื่อนๆลองไปเช็คดูนะสำหรับใครที่มีปัญหาฮะหรือว่าท่อสายดันนี่ครับ มันจะเป็นนี่ฮะ มันจะมีท่อจาก ท่อ ID นะเพื่อนฮะดันเข้าไปที่ตูด wastegate เพื่อ เวลามันอัดบูทเกินครับมันจะทำการเปิด เอาระบายนี่ฮะ ระบายแรงดันออกท่อไอเสียนี่ครับนี่ฮะมันจะเป็นลิ้นเปิดปิดตรงนี้ นี่ครับจุดนี้เลยเพื่อนๆฮะลองสังเกตดูครับ นี่ฮะจากตัวนี้ตัวเดียวครับ ที่ผมทำเครื่องไปใหม่ครั้งที่แล้ว มันน่าจะเกิดจากจุดนี้ครับเพราะว่าช่างเขาบอกผมว่า เคยปล่อยน้ำแห้งทั้งๆที่รถเกี่ยวไม่เคยน้ำแห้งนะเพื่อนๆฮะนี่ครับเพราะตัวนี้นะฮะ มันเสียมานานแล้วล่ะผมก็ไม่เคยได้เช็คดูครับจุดนี้จุดเดียวนะ นี่ฮะตัวแค่นี้ฮะตัวไม่แพงครับ ราคาก็ไม่น่าเกิน 300-400 เพื่อนฮะตัวเนี้ย หรือว่าตอนนี้ก็มีกระแสอยู่นะสำหรับตัวที่ wastegate เสียใช้สปริงดึงก็ได้นะแต่เราต้องมี wastegate ก่อนเพื่อนฮะมีวัด boost มีเกจวัด boost ก่อนว่า boost เราจะต้องคายทิ้งที่ระดับเท่าไหร่นะแล้วก็เกาะขาสปริงเอาอันนั้นก็ใช้ได้ครับ เนี่ยอันนี้พอดีว่าผมมี wastegate ตัวเก่าอยู่แล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาฝากความรู้เล็กๆน้อยๆนะสำหรับรถผมที่ผมประสบเจอกับตัวเองฮะ แค่ตัวแค่นี้ครับเพื่อนๆฮะมันทำให้รถเรา เสียหายได้นะกำลังมันไม่ตกครับเพื่อนๆครับมันแรงนะครับมันมีเท่าไหร่มันอัดเข้าไป อัดจนเครื่องเราแทบระเบิดนะเพื่อน <laughs> คือความร้อนผมจับตาดูตั้งนานแล้วว่าทำไมความร้อนมันผิดปกติ มันขึ้นเยอะ เวลาจอดรถปล่อยข้าวเงี้ยฮะความร้อนมันจะ ลดลงนิดเดียวแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนตัวนี้ไปใหม่แล้วอะก็คือความร้อนนะมันไม่มีเลยเพื่อนฮะเวลาจอดรถปุ๊บความร้อนมันลดลงเลยหรืออยู่ที่ประมาณ40ประมาณนี้ฮะอยู่ที่กลับไปที่เกเหลืองเลย ผมไม่รู้มันเกิดจากตัวไหนผมก็เปลี่ยนพัดลมท้ายเครื่องหมดแล้วฮะไล่จนจบแล้วว่ามันเป็นที่อะไร ผลสรุปเป็นแค่ตัวนี้ตัวเดียวครับเพื่อนฮะลองสังเกตดูนะสำหรับใครที่เจอปัญหาเดียวกับผมครับ อย่าลืมนะเพื่อนฮะมันอยู่ด้านในบางทีพวกฟางพวกอะไรไป อุดมันทำให้ตัวนี้เสียนั่นเพื่อนฮะหมั่นเช็คนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวนะเพื่อนฮะ ก็สำหรับใครถูกใจคลิปผมก็ลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ สวัสดีครับ